สำหรับสถานการณ์ฝุ่นควัน PM 2.5 ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็มันเป็นปัจจัยร่วมนะครับ ทั้งในเรื่องของปัจจัยลักษณะสภาพภูมิประเทศที่ Chiang Mai ก็เป็นลักษณะเป็นแอ่งนะครับ แล้วก็บรรจบกับ ปัจจัยในเรื่องของแหล่งกำเนิดนะครับ ที่มีเพิ่มขึ้นจำนวนมากในช่วงที่ผ่านมานะครับ แล้วก็พอเราพิจารณาร่วมกับปัจจัยเรื่องของสภาพอากาศแล้วเนี่ย ก็พบว่า ลมนะครับที่พัดนะที่เป็นต้นลมที่พัด เข้ามาในพื้นที่เนี่ย ก็ไปสัมพันธ์กับพื้นที่ที่มี แหล่งกำเนิดจำนวนมากตรงนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นนอกจากแหล่งกำเนิด ที่เกิดขึ้นในพื้นที่เองนะครับ ผลของ อิทธิพลของแหล่งกำเนิดจากพื้นที่โดยรอบนะครับ และก็ปัจจัยในเรื่องของภูมิประเทศที่เป็นแอ่งนะครับ ก็ส่งผลทำให้สถานการณ์ฝุ่นควัน PM 2.5 ในช่วงที่ผ่านมาของจังหวัด Chiang Mai ก็มีสถานการณ์ที่ระดับ ความเข้มข้นฝุ่น PM 2.5 อยู่ในระดับที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะครับพ่อแม่พี่น้องก็คงต้อง ป้องกันตัวเองนะครับ เพื่อลดผลกระทบด้านสุขภาพด้วยครับ
ครับแต่ครับที่ผ่านมาในการดำเนินการของภาครัฐในเรื่องของการป้องกันไฟป่าก็ดีหมอกควันก็ดี ดำเนินการไปแล้วตรงไหนที่ต้องแก้ไข
จริงๆถ้าเรามองมิติในเรื่องของ อากาศนะครับ ปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 นะครับ ปัญหา มลพิษทางอากาศเป็นปัญหาในระดับสเกลที่เรามองเป็นระดับ regional นะครับ หรือระดับภูมิภาคนะครับ ที่คงจำเป็นจะต้องหาแนวทางในการที่จะ แก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับ เพราะว่าอย่างที่เราเห็นจากข้อมูลนี้นะครับ บางพื้นที่นะไม่ใช่เฉพาะจังหวัด Chiang Mai เนาะยกจังหวัดเชียงรายนะครับ พื้นที่จุดความร้อน น้อยนะครับ แต่ก็ยังได้รับอิทธิพลของ ระดับความเข้มข้นฝุ่น PM 2.5 ที่มากอยู่ ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของ ฝุ่นควันข้ามแดนนะหรือหมอกควันข้ามแดนนะครับ ซึ่งไม่ใช่ว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเข้ามาอย่างเดียวนะ พื้นที่ ในพื้นที่ที่เกิดใน ประเทศเราเองนะก็ส่งผลกระทบซึ่งกันและกันด้วยนะดังนั้นในการแก้ไขปัญหาก็คงต้องมองในหลายสเกลนะครับ เช่น สเกลในระดับ local หรือระดับ พื้นที่ก็จังหวัด Chiang Mai เองเราก็มีแผนบริหารจัดการที่ได้รับ การสนับสนุนในหลาย ในทุกภาคส่วนอยู่แล้วนะครับ และก็ในส่วนของสเกลที่ใหญ่ขึ้นมาก็คือระดับภูมิภาคเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่ท่านเห็นในข้อมูลตรงนี้นะครับว่าจุดความร้อนเนี่ยเกิดขึ้น ทั่วทั้งภูมิภาคนะครับ แต่ก็เปลี่ยน พื้นที่แล้วก็ตามช่วงเวลานะครับ ซึ่งสัมพันธ์กับในเรื่องของกิจกรรมการใช้ที่ดินนั้นๆด้วยนะครับ แต่ถ้าเราสเกลขึ้นไป ในส่วนของปัญหาระดับภูมิภาคก็คงต้อง มอง ในเรื่องของนโยบายนะครับ ที่จะต้องมีมาตรการในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในระดับภูมิภาคร่วมกันในหลาย ๆ ประเทศนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยปัญหามลพิษทางอากาศตอนนี้ถือว่าเป็นปัญหาในระดับโลกนะครับ เป็น global scale ที่ นอกจากในเรื่องของ ภาวะโลกร้อนนะครับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแล้วเนี่ยเรื่องของ PM 2.5 นะครับเรื่องของฝุ่นขนาดเล็กที่ นับวันก็จะยิ่ง มีการพูดถึงนะครับแล้วก็สะท้อนว่าเป็นปัญหาในระดับโลกก็คงต้องมี เวที ในระดับ ที่ใหญ่ขึ้นนะครับในการที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 ในภาพรวมของทั้งโลกด้วยครับ
ครับก็คือการแก้ปัญหาภายในก็ได้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น
ใช่ครับ ก็ในการแก้ไขปัญหาภายในเราก็ มีการแก้ไข
ระดับหนึ่ง
ได้ในระดับหนึ่งนะครับซึ่งก็พยายามที่มองปัญหานะครับในหลายๆมิตินะครับก็พยายามที่จะบริหารจัดการนะครับแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่ผมเรียนว่า ในส่วนของฝุ่นมันมีจากหลายแหล่งด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งกำเนิดจากกิจกรรมของมนุษย์ทุกหลายๆกิจกรรมนะครับแล้วก็แหล่งกำเนิดที่เกิดจาก การเผาในที่โล่งนะครับก็เป็น สาเหตุที่สำคัญซึ่ง ในหลายๆจังหวัดรวมทั้งจังหวัด Chiang Mai เราก็มีมาตรการในการที่จะบริหารจัดการในการเผาในที่โล่งนะครับ
ป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 จังหวัด Chiang Mai และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ และก็ขอสวัสดีไปทาง ทุกอำเภอนะครับศูนย์อำเภอที่ได้เข้าร่วม VDC กับศูนย์บัญชาการของจังหวัดนะครับ
ดู การวิเคราะห์แนวดิ่งมันเหมือนยกแล้วก็ถูกกดลงเนี่ยครับ เราดูเรา ภาพไม่ได้อยู่ตรงนี้ผมยกขึ้นบนเว็บไซต์ก็เห็นบางช่วงที่มันยกขึ้นแล้วก็ถูกกดแล้วก็มาอยู่ในแอ่ง ครับก็จะมีบางจังหวะช่วงเวลาที่แบบนั้นเพราะว่ามีลมที่พัดขึ้นรอบเขาแล้วก็สุดท้ายขึ้นมาแล้วมันถูกกดลงครับ ก็จะเป็นหนึ่งในสาเหตุของฝุ่นควันที่สะสมนะครับนอกจาก ที่ในพื้นที่เรา